สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน คืนนี้เรามีแมตช์สำคัญของการคัดเลือกศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก กลุ่ม G ระหว่างทีมโปแลนด์เจ้าบ้าน พบกับทีมเนเธอร์แลนด์ทีมเยือน ซึ่งถือเป็นเกมที่มีความหมายทั้งกับการลุ้นแชมป์กลุ่ม และรักษาสถานะอันดับ โดยเฉพาะในช่วงเปิดเกมครึ่งแรกนั่นเอง สถานการณ์และสถิติก่อนแข่ง ในการเจอกันระหว่างโปแลนด์กับเนเธอร์แลนด์ย้อนหลัง เจ็ด ครั้ง เนเธอร์แลนด์ไม่แพ้ ห้า ชนะ สอง เสมอ จากสถิติ เอช ทู เอช ทั้ง เจ็ด เกมนี้มีสัดส่วนเกมที่ยิงรวมมากกว่า หนึ่งจุดห้า ประตู สูงถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ดี จำนวนเกมที่ยิงรวมมากกว่า สองจุดห้า ประตู อยู่ราว ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น สำหรับครึ่งแรก ข้อมูลเฉพาะครึ่งแรกหาได้จำกัด แต่เมื่อดูจากนัดล่าสุดที่เนเธอร์แลนด์เจอโปแลนด์ นัดหนึ่งจบครึ่งแรกที่ หนึ่งหนึ่ง เกมยูโร สองพันยี่สิบสี่ โปแลนด์ในบ้านมีแนวโน้มนำก่อน หรืออย่างน้อยยิงได้ก่อนเมื่อเล่นในบ้าน ส่วนเนเธอร์แลนด์เป็นทีมที่บุกได้ดีแม้ออกนอกบ้าน เนื่องจากทั้งสองทีมมีแรงจูงใจสูงตั้งแต่เริ่มเกม โปแลนด์ต้องการเก็บแต้มในบ้าน เนเธอร์แลนด์ต้องการแต้มเพื่อยืนยันสถานะ ส่งผลให้ครึ่งแรกน่าจะมีการเปิดเกมไม่ประคองมากนัก ฝั่งเนเธอร์แลนด์มักเริ่มเกมได้ดี มีโอกาสก่อนในหลายนัด และโปแลนด์เมื่อเป็นเจ้าบ้านมักมีจังหวะบุกตั้งแต่ต้น ซึ่งอาจนำไปสู่ประตูเร็วได้ อย่างไรก็ดีสถิติการเจอกันแม้รวมประตูค่อนข้างสูง แต่เฉพาะครึ่งแรกอาจยังไม่ออกประตูมากเกินไป ไม่มีสถิติที่ชัดเจนว่าสูงครึ่งแรกเกิน หนึ่งจุดห้า ประตูในทุกเกม ถ้าพิจารณาความเสี่ยง หากเริ่มเกมด้วยการตั้งรับของเนเธอร์แลนด์อย่างรัดกุม อาจทำให้ประตูในครึ่งแรกไม่เกิดมากทว่า โอกาสอย่างน้อยหนึ่งประตูต่อทีมใดทีมหนึ่งมีสูง